ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับงานออดิชั่นเวทีการประกวด The Knot Thailand Season 4 นะจ๊ะ ให้น้องวิ่งขึ้นข้างๆวูดนี้เลยนะ หายเสียวเลยนะ
เอาแล้วแต่มึงนะเอ้ยโทษค่ะแล้ว
ความพิเศษความแซ่บในวันนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีผู้เข้าประกวดมากว่า 30 ท่านเลยจากทั่วประเทศก็จะมีทั้งเรื่องของการโชว์ body โชว์ความหล่อรวมถึงการแสดงความสามารถดราม่า cinematic ต่างๆ
ก็ ไม่แน่ว่ามันจะดีหรอก
สวัสดีค่ะ พบกับน้องนิวคนดีคนเดิมเพิ่มเติมความสวยงามที่ไม่มีวันสิ้นสุดอีกแล้วนะจ๊ะฟริง ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยนะคะ ก็สำหรับในวันนี้แน่นอนค่ะว่ารายการของเรานะคะ กับรายการ The Charisma Daily สรีไลน์ในไอดอลเนี่ย เราก็ต้องพามาเจาะลึกกับบรรยากาศแน่นอน เพราะเราเกริ่นไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะจ๊ะนี่คลิปนี้ไปหาขึ้น insert กันเอาเองแล้วจ๊ะที่เราบอกว่าเราจะเกาะติดทุกๆความเคลื่อนไหวของเวทีการประกวด The Knot Thailand Season 4 ในปีนี้นะครับ เพราะว่าความพิเศษความแซ่บในวันนี้เนี่ยก็คือได้ข่าวว่ามีผู้เข้าประกวดมากว่า 30 ท่านเลยจากทั่วประเทศนะคะ ที่จะมาร่วมออดิชั่น ร่วมโชว์ตัวโชว์หุ่น ว้าว หุ่นนายแบบไม่ใช่หุ่นอีชัดนะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการโชว์ body โชว์ความหล่อ รวมถึงการแสดงความสามารถดราม่า cinematic ต่างๆ ก็คือจะแซบจะเด็ดแค่ไหน กรรมการของเราจะฟาดหนักกันแค่ไหน ความโป๊ความเปลือยจะเกิดขึ้นไหม หรือว่าความเซ็กซี่ในแบบของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้เขาลงทะเบียนกันอยู่ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ 20-30 คนในการที่จะ มาออดิชั่น
อ่าฮะจ้ะ
ก็จะขึ้นใช่ก็ขึ้นเวทีละ3ท่านครับ ก็
สามท่านก็คือเดี๋ยวน้องๆเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่มานั่งเรียงใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกขึ้นเวทีละ3พอ3ปุ๊บทีนี้เดี๋ยวกรรมการก็จะเข้าไปทีละคนเบอร์หนึ่งก็จะมีรูปขึ้นที่จอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวรวมคะแนนอะไรเสร็จปุ๊บวันนี้ก็จะประกาศผลเลยก็น่าจะรอบ10หรือ12คนสุดท้าย พอประกาศผลแล้วเสร็จปุ๊บก็จะจับฉลากเบอร์เลยว่าใครจะได้เบอร์อะไร อันนี้เดี๋ยวพี่เขามาเก็บถ่าย vlog ถ่ายอะไรด้วย
ได้เลยครับ เดี๋ยวพอผู้ประกวดขึ้นปุ๊บเขาจะต้องขึ้นรูปเห็น
โอเคเคลียร์
พอตอนแรกนั่งรับหน้าไปแล้ว แต่ว่าพอรับหน้าปุ๊บเขาต้องหันมานึงใช่
มันก็จะเห็นตูดกับเห็นตูดในแบบ ตรงคิวก็เดินเดินว่ากันไป
แล้วเราก็นั่งแบบเรียงเบอร์ไปเลย
เรียงเบอร์
ตรวจหวยอะไรก็แล้วแต่มือ
เปล่าเรียงเบอร์แบบในตู้อ่ะ
อ๋อได้เลย
อ่ะน้องเบอร์2ลงมาจ้าอย่างเงี้ย ที่สื่อเขาก็น่าจะมายืนกันมุมเนี้ยแหละ เพื่อที่ว่าจะ รอบหน้าใช่มันก็จะเห็นทั้ง background ฝั่งนี้นิดนึงกับตัวของ โลโก้หลัง สาวอีเวนต์เก่าไงแม่
วันนี้คือวันเบาๆ
คนเบาๆ
วันเบาๆ เบาจริงๆไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรจริงเบาๆนิวเต็มที่เลย
แม่จะมีแบบว่าซีนให้น้องถอดเสื้อหนูจะแบบว่าให้น้องวิ่งขึ้นข้างๆวูดอย่างนี้เลยนะ หายเสียวเลยนะ
เออ เอาแล้วแต่มึงนะเอ้ยโทษค่ะแล้ว <laughs> โทษค่ะแล้วแต่คุณนิวเลย
เขารักกันอะเนาะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กับคุณเรียกว่าเป็นผู้จัดการกองประกวดสุดหล่อและสุดแซ่บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมชัยยายากรุงนะครับ ก็เป็นผู้จัดการกองของ The Knot Show นะฮะ 2025 แล้วปีนี้เป็นปีที่ 2 นะครับ ที่ได้มาเป็นผู้จัดการกองครับ
อยากให้ น้องสยางแบบว่าพูดเกี่ยวกับความคาดหวังในฐานะของกรรมการครั้งนี้หน่อยว่าการออดิชั่นครั้งนี้หนูมองเห็นอะไรบ้าง
จริงๆแล้วคาดหวังว่าจะได้ผู้เข้าประกวดที่ตั้งใจแล้วก็รัก The Knot จริงๆนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าคนที่ได้เป็น The Knot เนี่ยมันต้องศรัทธาแล้วก็ต้องรักจริงๆสายเลือดต้องเป็น The Knot นะฮะแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็เป็นตัวเองให้มากที่สุด ใช่ก็คืออย่างวันนี้เป็นวันออดิชั่นเนาะสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือความเป็นตัวเอง ครับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหุ่นดีมากหล่อมากตัวท็อปแต่เป็นใครก็ได้แค่มีรู้สึกว่า inner ความรักในการแสดงแล้วก็รักความเป็น The Knot ของเราใช่ไหมคะ
จำเป็นด้วยจำเป็นด้วยครับผมหุ่นต้องมีเพราะว่าปีนี้มีชุดว่ายน้ำอ่าฮะเราถ้าเราหุ่นดีเราก็จะมั่นใจ
เราต้องหุ่นดีแบบไหนคะ
หุ่นดีแบบ
แบบไหนคะแบบไหนคะ
<laughs> ก็หุ่นดีแบบของตัวเองขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งคนสุดแซ่บประจำเวทีนี้ก็ว่าได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเลยนะ
เป็นอะไรดี
เป็นอะไรดีในกองคะ
เป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ดค่ะ
ไม่ใช่คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะ The Knot Thailand แล้วก็ผู้อำนวยการกองประกวด The Knot Thailand ด้วยค่ะ
ก็คือคนนี้เลยนะคะผู้ปลุกปั้นเวทีการประกวดมาตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ
ซีซั่น4แล้วนะฮะ
บ่อยมากๆเลยนะคะวันนี้พี่น็อตคาดหวังอะไรกับน้องๆในแบบน้องๆที่มาลงประกวดในครั้งนี้บ้างคะ
คาดหวังอยู่แล้วก็คือเรื่องของหุ่นเนาะเพราะว่าปีนี้เราค่อนข้างที่จะแบบว่า เราจะเน้นหุ่นมากขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเราไม่มี โชว์ชุดว่ายน้ำเลยแต่ปีนี้จะเป็นโชว์ชุดว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าคนใส่มาใส่ชุดว่ายน้ำได้หุ่นก็ต้องดีเขาคาดหวังนะหนึ่งคือหุ่นต้องมาก่อนแล้วก็ inner ต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับอยากให้มันสมบูรณ์แบบในความเป็น The Knot ซีซั่น4นี้อะไรเงี้ย
แม่น็อตจะฟาดน้องๆที่เข้าประกวดมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะเดี๋ยวรอความแซ่บได้เลยจ้าขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
จะบอกนิดนึงแถมหน่อยคือว่าคือ บอกเลยนะฮะว่าปีนี้เรามีมาตรฐานของเราอยู่แล้ว เราคิดว่ามาตรฐานของเราคือเรื่องหุ่นเรื่องของ inner เรื่องของสิ่งต่างๆ ถ้าใครมีตรงนี้ก็สามารถเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่มีตรงนี้เราก็ต้องปรับให้เขาไปรอปีหน้านะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องทำมาตรฐานของเราไว้ก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเวทีอะไรก็ได้
โอเค
นะฮะ
ได้เลยจ้ะขอบคุณมากค่ะพี่นอตเดี๋ยวเรารอบรรยากาศค่ะ
สการ
ตอนนี้ก็อยู่กับสองหนุ่มผู้เข้าประกวดแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ครับชื่อสอนนะครับผมมาจากภาคกลางครับ
แอคครับผมมาจากภาคกลางครับ
โอเคเดี๋ยวถามทีละคนละกันนะคะเดี๋ยวถามน้องสอนก่อนละกันว่าวันนี้ตื่นเต้นไหม
โอ้สุดๆครับพี่ยังเต้นอยู่เลย
ไม่เชื่อหรอก โอเคน้องตื่นเต้นมากนะคะวันนี้พกความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เต็มร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวรอให้กำลังใจน้องด้วยกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนละกันนะคะวันนี้ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ตื่นเต้นถ้าเต็ม10ก็คือ11เลยครับผมตอนนี้
ก็คือตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเกินเลยครับ
ตื่นเต้นเกินเลยนะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกสองหนุ่มแล้วกันนะคะกับบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการออดิชั่นนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเบสนะครับวโรดมพุทธิริครับผม
น้องเบสเป็นตัวแทนลงประกวดจากภาคไหนจ๊ะ
ภาคใต้ครับ
ภาคใต้เนาะทำไมเราถึงเลือกลงประกวดฝั่งภาคใต้จ๊ะ
ก็คือที่บ้านเป็นคนใต้ครับแล้วก็ ก็โตมากับวัฒนธรรมภาคใต้เช่นอาหารใต้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราลงภาคใต้นี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
แต่ว่าวันนี้เราเตรียมความเป็น หนุ่มใต้มาให้กรรมการดูเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่
หนุ่มจ้าสวัสดีค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อยูครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ยูครับ
ชื่อยู
พอดีว่าเป็น
โอเคน้องยูเป็นตัวแทนจากภาคไหนคะ ภาคกลางเนาะพี่เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆจ้าขอบคุณค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับบนโลกใบนี้ไม่ใช่ว่าการประกวด The Knot อย่างเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคือการแข่งขันนะแล้วก็คนที่มีโอกาสมากที่สุดก็คือคนที่ตั้งใจทำนะคะแล้วก็สู้ให้มันสุดใจจริงๆแล้วก็เต็มที่เลยนะคะลูก เต็มที่ไหมคะ ขอเสียงดังๆเต็มที่หน่อย 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ทำงานพิธีกรด้วยครับ ลงสมัครภาคกลางครับ
น้องโบ๊ทเป็นคนที่เก่งคล่องทุกอย่าง เป็นคนที่แม่ชมให้พี่ป้อมฟังตลอดเวลาว่าโบ๊ทเป็นคนที่เก่งมากคือ รู้ไปหมดว่า อะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าแล้วนางจะ manage ทุกอย่างได้ดี
ไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลย ทำหน้าที่ รวมสนุก รวมทุกข์และสบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพลเชษฐ์บุญเทียนครับ ชื่อเล่นชื่อบูมอายุ 27 นะครับ แล้วก็ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 60 กิโลกรัมนะครับ ลงภาคอีสานครับ จริงๆ แล้วไม่ใช่คนภาคอีสาน เป็นคนอุทัยธานีครับ แต่ชื่นชอบในภาคอีสานเพราะว่าเพื่อนชอบชวนไปหมอลำบ่อยก็เลยชอบเต้นม่วนจอย ใจบ่ใจบ่รับรับหล่อหล่อน้องก็ว่ามันเฉยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอ้ายเอ้ย ไปโรงพยาบาล ต้องไป ถ้าเกิด ผมไม่มีแม่แล้วผมจะอยู่ไง ผม ยังมี ท้องอยู่ครับเดี๋ยวผมเอาไปขายแล้วก็ จะพาแม่ไปโรงพยาบาล ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็อยากให้แม่ไปโรงพยาบาลครับถ้าเกิด ผมไม่มีแม่แล้วผมจะอยู่ไง ผู้หญิงคนอื่นผมก็ไม่สนใจครับ แม่ต้องไป ขอบคุณครับ
ครับผมนายอนุสรณ์มิ่งมงคลนะครับชื่อเล่นชื่อสอนนะครับ เบอร์5นะครับอายุ20ปีครับสูง180น้ำหนัก70ครับลงสมัครภาคกลางครับผม
ขอ เมื่อกี้เล่นเป็นแม่ลูกไปแล้วอะฮะ รอบนี้ขอไปจีบ พี่ป้อง
น่ารักนะครับเนี่ย
พูดเวอร์ ไม่เคยมีใครชมพี่มาก่อนเลยมีใครมาชม
เออผมสอนนะครับ แล้วพอดีผมเพิ่งมาครั้งที่นี่ครั้งแรกนะครับเออผมขอนั่งด้วยนะครับ
โอเค
เออแล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย เออพอดีผมในรายการรู้จักครับแต่ในความเป็นจริงยังไม่รู้จักครับ
ขนตางอนจังเลย
ขอบคุณมากครับ ผมว่านะ สำหรับผมนะ พี่เป็นคนหน้าเนียนนะแล้วก็เป็นคนสายตาอบอุ่นมากเลยนะ นี่ไม่ได้อวยนะก็เจอมาเหมือนกันแต่สำหรับผมนะผมว่าผมมองในตาพี่นะ
จริงป่ะ
เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ปกติพี่ชอบผู้หญิงแบบไหนนะครับเอ้ย ปกติชอบ
ชายแบบไหนครับ ผู้หญิงเหรอครับที่ชอบผู้หญิงเล่นกล้ามค่ะ
40โอเค ทรงสวยนะ
มีความรู้สึกว่าเขาไม่กลัว แล้วเขามีสมาธิดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเบอร์52นะครับ
สวัสดีกรรมการทุกท่านครับ ผมชื่อแอคครับ อามอนประเสริฐสุนทรครับ อายุ 24 ปีครับผม ผู้สมัครภาคกลางครับ สูง 173 ครับ น้ำหนัก 60 ครับ เอว 30 ครับ ผมเป็นคนพูดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบในการอัธยาศัยในการพูดกับคนอยู่แล้วด้วยนะครับผมมองว่าตรงนี้เป็น skill ที่ผมสามารถเอามาใช้ได้ครับ
แล้ววันนี้อะไรตัดสินใจให้ walk in เข้ามาสมัครครับ
โดยส่วนตัวครับก็คือผมอะเคยไปออกรายการครับรู้ไหมใครโสดทีเนี้ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมแบบได้ออกทีวีได้มาลองดูแบบออกนิเทศดูก็เลยรู้สึกสนใจครับแล้วก็อยากมาลองแบบหลายๆภาคด้วยอยากรู้ว่าจะ challenge ตัวเองได้ทำไปได้แค่ไหน
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรากำลังอยู่กับการประกวดครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ณเมืองเอเชียทีคครับสมาชิกเหล่าบอยแบนด์50 ล้านคนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอยากจะให้รอสักครู่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าวันนี้ครับเรามีทีเด็ดและอยากจะให้ดูว่ารายการของเราครับในตอนนี้มากกว่าทีเด็ดที่เรามีตัว secret ครับ ใช่ วันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยครับไม่ทราบว่ามีใครพอเดาได้ไหมครับว่ามีแขกรับเชิญใครมาบ้างตอนนี้ เพราะการจะเป็นนักแสดงที่ดีได้จะต้องมีความสม่ำเสมอ การจะกล้าแสดงออกได้ต้องมีความสม่ำเสมอ การจะฝึกฝนได้ต้องมีความสม่ำเสมอ นั่นหมายความว่า ทุกๆอย่างมีความสม่ำเสมอ เราถึงจะเป็นคนที่เก่งได้ และรายการนี้ครับเป็นรายการที่เฟ้นหาคนเก่งและสม่ำเสมอ และเป็นคนที่มีเป้าหมายในตัวเองชัดเจน หวังว่าทุกท่านจะทำให้มันเต็มที่และทำได้ดี มานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมภูเขาครับวสุวัฒน์คุณอาริยพงศ์ครับ อายุปีนี้ปีที่อายุ 20 ครับ แล้วก็สูง 180 น้ำหนัก 66 ครับ
อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเธอ ได้ไปเป็นนักแสดงเธออยากเป็นเล่นเป็นบทอะไรอ่ะ
คิดไม่ออกครับ
คิดไม่ออก
มองหน้าผมทำไมครับ
มึงแน่เลยอีน็อต
มึงแน่เหรอ
ก็ ถ้าไม่แน่ก็คงไม่ติดตรงนี้หรอก
นั่งได้ปะ ไม่นั่งอ่ะ
ทำไมต้องนั่ง
แล้วเธอลุกมาทำไมอะ
ไม่ต้องทำไมต้องเชื่อด้วยอะ อะไรนะ
ก็เห็นว่าอายุเยอะแล้ว ลุกมาเดี๋ยวมันจะ ปวดแข้งปวดขาเอา
นี่ แกว่าฉันอายุเยอะเหรอ ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ถามนี่คือไม่รู้เหรอ
ก่อนนอกเรื่องเนี่ยอีข้างล่างเนี่ยต้องมีอะไรติดอยู่ในใจ
อยากจะด่า
หัวเราะออกมาจน
ประชิดหน้ากันอย่างเงี้ย เธออย่าเอามือมาอย่างนี้มันดูกลัวครับ มันคือภาษามือภาษากายเลยนะเล่นละครอ่ะไม่อย่างนี้มือมาใกล้ๆเหรอมือต้องอยู่อย่างนี้ มือต้องอยู่อย่างนี้
เพราะว่าตอนที่เขาแบบคือเราเป็นคนเล่นเราจะดูตาตาดำเลยเขาส่งตามาให้หนูได้แบบโอเคเลยแม่
ป๊อปอายหัวเราะคนแรกเลย
ใช่
ขออนุญาตนะครับพอดีเมื่อกี้สัมภาษณ์ น้องมาน้องมีปัญหาเรื่องหู
แล้ววันนี้มีอะไรที่จะมานำเสนอบ้าง
ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
เสียใจ แค่ไหน เธออยากรู้ บอกเธอได้คำเดียว อยาก ตาย
หมายเลข17ครับผมน้ำเหนือกิติคุณปุญญวรสกุลครับ ส่วนสูง175ครับน้ำหนัก68ครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับแล้วก็เป็น VJ ใน TikTok ด้วยครับ เป็นตัวแทนของภาคเหนือครับผม ขอโอกาสได้ไหมครับ อีกสักครั้ง พี่น้ำเหนือ ไปต่อกับพี่ นะครับ
มันไม่มีโอกาสอีกแล้ว มันจบกันแค่นี้
ไม่จริง ผมรักพี่นะครับ
ฉันเจ็บปากมาก
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ใช่เลือดออกอย่างเดียว ฟันฟอมาก
นี่คือตัวอย่างของการทำอะไรก็ไปให้สุดนะครับต่างๆแล้วมันดีกว่าเมื่อกี้เยอะ
ดีใจมากอายุ 23 ปี ส่วนสูง 173 ปีครับ เอ้ย 173 เซนครับเป็นมาสมัครภาคกลางครับ แต่ว่าเป็นคนจังหวัดลำปางเป็นคนเหนือครับ เป็นความสามารถพิเศษครับร้องเพลงครับ
หนึ่งบทเพลงครับ
On the star we steal from the night sky will never be enough, never be enough for me. Never, never, never for me, for me, for me.
No, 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 I'm till the morning and finding that there's nobody there. Darling, there's no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you.
You're the best man I ever know. Yes, the way I can ever, ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. Not living without you. I don't wanna be free. Stay, stay. And you, and you, and you, you gonna love me.
สวัสดีครับ ผมซิลเวอร์กรพิสิทธิ์วิวัฒน์ไพจิตรตัวแทนจากภาคอีสานครับ
ไอ้ชัย ทำไมมึงทำกูแบบนี้ มึงเอาทุกอย่างจากชีวิตกู วันเนี้ย กูจะฆ่ามึงให้ได้
ขอโทษครับ
มึงพูดได้แค่ขอโทษเหรอ กับสิ่งที่มึงทำกับกู กับสิ่งที่มึงเอาจากชีวิตกูไป
คือผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่
มึงไม่ตั้งใจเหรอ กูอยู่กับมึงตั้งแต่มึงยังไม่มีอะไร ดูมึงสิ วันเนี้ยมึงมีชีวิตที่ดี กูเหลืออะไรบ้าง เสื้อกูยังไม่มีจะใส่เลยเนี่ย
จะเอาพี่ใส่ไหมครับ
ไม่เอา เก็บเสื้อของมึงไว้เลย วันนี้นะถ้ากูไม่ได้ฆ่ามึงอะ กูอะ ตายไม่หลับเว้ย หยุดอย่าห้ามกู
ผมขอร้องพี่ ผมรู้สึกผิดแล้ว
ไป มึงอย่าห้ามกู
อย่าครับพี่ ไม่เอาครับคนเดียวพอ มันเป็นเรื่องตลกแล้วนะ
ผมชื่อ กิตครับผมอายุ 18 ปีครับส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับน้ำหนัก 75 กิโลกรัมครับผมส่วนตัวนะครับชอบการแสดงมากเลยครับ เป็นการที่แบบ เราได้แสดงเป็นบทบาทหนึ่งนะครับผมคือแบบส่วนตัวหน้าเราโครงหน้าเราเข้มอยู่แล้วเราไปฝั่งภาคใต้นะ แล้วเราก็มาลงภาคใต้นะครับผม นะครับก็เราอยากเล่นเป็นบทร้ายครับผม เห็นหน้าผมสดใสอย่างเงี้ยยิ้มแบบเนี้ยลองดูได้นะครับว่าบทร้ายผมเป็นยังไง
มึง เฮีย เฮีย มึงไปพูดอะไรกับเขาไว้ พูดอะไรวะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ทำไมหรอ มา มึงลงไป หันมามองกู ลงไป มึงอะไรเฮีย มึงไม่ต้องพูด เดี๋ยวฟังกูนะ ฟังกู พวกกูจะเจอเขา พวกกูจะเจอเขาไอ้เหี้ย ไม่ด่าด้วยสัส
เอาละค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ออดิชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง 20 หมายเลขนะคะที่เข้ามาสู่การออดิชั่นในวันนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่าบรรยากาศคือแบบน้องหลายคน perform ดีมาก ไม่ว่าจะทางเรื่องของการแสดง acting ต่างๆนะคะ มีบางคนไปร้องเพลงได้ มีบางคนแบบว่าทำแรปทำเต้นทุกอย่างมาหมดเรียกว่าครบ มากกว่าการเป็นนายแบบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเวที The Knot Thailand ในซีซั่น4 ปีนี้นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คณะกรรมการของเรานะคะ ก็กำลังอยู่ระหว่างการตัดสินค่ะแบบเมื่อกี้กรรมการนั่งเคร่งเครียดกันมากเลย ถ้ามีโอกาสเราจะเข้าไปหลังเวที ไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้หรือเปล่านะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเคร่งเครียดกันมากเพราะว่าหลายๆคนคือศักยภาพดีมากพร้อมกันหลายๆคนมากเลยนะคะ และเดี๋ยวอีกอึดใจเดียวค่ะ เราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าใครคือ 12 คนที่เข้าสู่ The Knot Thailand ซีซั่น4ในปีนี้นะจ๊ะก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันต่อได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนละกันนะคะ ให้น้องๆแบบได้relax ได้ผ่อนคลายนะจ๊ะ
หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข5ครับ2ครับ11ครับดิวครับ หมายเลข16ครับบอสครับ ผมแสดงความยินดีกับผู้เข้ารอบทุกท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมประกวดทุกท่านด้วยนะครับผมและนี่คือ 12 ผู้เข้ารอบของเรานะครับ ขอให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับที่กล้องตรงกลางนะครับมองกล้องกันครับ
ทั้งหมดเชิญขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ
และตอนนี้นะคะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ มีผู้เข้ารอบสละสิทธิ์นะจ๊ะ กรรมการเลยต้องมา คัดกันใหม่จ้ะ
คนนี้ก็หล่อคนนี้ก็เก่งคนนี้ก็เท่คนนี้ก็แบบธรรมชาติคนนี้ก็แบบถ่ายรูปหล่อหุ่นดีคนนี้ก็แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนับเลขกัน1 2 3 4 5 6 7นะคะอ่ะขอเลือกเลยนะคะ เลือกเลยนะคะ เบอร์3ค่ะ ใส่เสื้อขอบคุณเด็กๆมากนะ โอ้โหเลือกกันไม่ได้
เปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงเนื่องจากว่าถ่ายยาวนานมากสำหรับการออดิชั่นในวันนี้นะจ๊ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการออดิชั่น คัดเลือก 12 ผู้เข้ารอบกับการประกวด The Knot Thailand Season 4 ในปีนี้นะจ๊ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 12 คนด้วยนะจ๊ะที่ผ่านเข้ารอบในการไปเก็บตัวแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ final นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะบรรยากาศในส่วนของการประกวดต่างๆ อีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะตามติดทุกๆกิจกรรมของกองประกวดเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะจ๊ะสำหรับนิวเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยสำหรับ CGC นะคะที่ดูแลระบบหลังบ้านให้กับเรานะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขาดไปได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ อิเคเมนประเทศไทยนะจ๊ะที่มีทั้งในส่วนของเซรั่มและในส่วนของรองพื้นสำหรับผู้ชายมาตรฐานการผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะที่ถ้าไม่มีเขาเราก็จะไม่มีเงินมา support ในส่วนของการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็จะไม่เจอกับรายการดีๆแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะไปเจอกันกับบรรยากาศที่ไหนงานอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปละเพราะว่าเชียร์ผู้ชายเหนื่อยมากจ้ะบ๊ายบาย งานอะไรนะ เต้น
โอเค แล้วก็ไฟนะทุกคนมีสี่ตัวครับผม
ไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลงไปให้
เต้นเลย ทำไมกูเป็นสปอนเซอร์นะพูดแล้วผู้จัดการกองที่สนกันมาก